อุตุประกาศแล้ว 14 จังหวัดนี้ ร้อนจัดพุ่ง 42-43.9 องศา ปลายเดือนมีนาคมถึงกลางเดือนเมษายนนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลุงลาชัยทาง Facebook ประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 กุมภาพันธ์ในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามในด้านของการประกาศ บริเวณพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดอากาศร้อนจัดในปี 2568 นี้ ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมถึงกลางเดือนเมษายน พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวัง พื้นที่เสี่ยงอากาศร้อนจัด ซึ่งกรมอุตุประกาศแล้ว 14 จังหวัดนี้ รวมถึงแนวโน้มการเข้าสู่ฤดูร้อนในปีนี้ 2568 จะเป็นเช่นไรกันบ้าง และการพยากรณ์ฝนชุดต่อไปจากอากาศที่ร้อนขึ้นในช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศร้อนบริเวณพื้นที่ประเทศไทย จากกรมอุตุนิยมวิทยากันก่อนนะครับ ซึ่งล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศในเรื่องของอากาศร้อนของบริเวณพื้นที่ประเทศไทยในปีนี้ 2568 ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายฤดูร้อนของปี 68 จะเริ่มปลายเดือนกุมภาพันธ์จนถึงกลางเดือนพฤษภาคม บริเวณประเทศไทยตอนบน อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 35-36 องศา คาดหมายลักษณะอากาศในช่วงฤดูร้อนของประเทศไทย ประจำปีพุทธศักราช 2568 ฤดูร้อนของประเทศไทยในปีนี้ คาดว่าจะเริ่มช้ากว่าปกติอยู่นะครับ ปกติจะเป็นในช่วงของกลางเดือนกุมภาพันธ์ ในปีนี้ประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูร้อน ซึ่งช้ากว่าปกติอยู่ประมาณ 2 สัปดาห์ และจะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนี้นะคะลักษณะอากาศจะร้อนอบอ้าวเป็นระยะระยะ สลับกับจะมีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ในบางช่วง และจะมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ในบางวัน ส่วนมากจะเป็นในช่วงของปลายเดือนมีนาคมถึงกลางเดือนเมษายนนะคะซึ่งอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยบริเวณประเทศไทยตอนบน 35-36 องศาเซลเซียส ซึ่งจะใกล้เคียงกับค่าปกติ ซึ่งค่าปกติอยู่ที่ 35.4 องศาเซลเซียส แต่จะต่ำกว่าปีที่ผ่านมา ช่วงฤดูร้อนในปี 2567 อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 37.5 องศา ส่วนปริมาณฝนโดยรวมเฉลี่ยจะมากกว่าค่าปกติอยู่ร้อยละ 10-20 อันหนึ่งในช่วงฤดูร้อนของทุกปี มักจะเกิดพายุฤดูร้อนในหลายพื้นที่ โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศพื้นที่เสี่ยงที่จะมีอากาศร้อนจัดตั้งแต่ 42.0 ถึง 43.9 องศา 14 จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวัง คือบริเวณพื้นที่ตามแผนที่ที่แอดมินจะได้ไล่เรียงนะครับ ตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ และขอนแก่น แต่ถึงอย่างไรก็ตามในช่วงนี้ยังไม่ถึงกับร้อนจัดนะคะ เพราะอะไร เพราะบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่เคยปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน เริ่มอ่อนกำลังลงในช่วงแรก ดังนั้นก็จะยังคงหลงเหลือตกค้างในด้านของอากาศเย็นอยู่ ในตอนเช้าบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงยอดดอยยอดภูในช่วงนี้ ก็ยังคงมีอากาศเย็นเข้ามาและเย็นถึงหนาวในบางพื้นที่ยอดดอยยอดภูนะครับในช่วงนี้ หลังจากนี้เป็นต้นไปมวลอากาศเย็นจะค่อยอ่อนกำลังลงเรื่อยๆ ดังนั้นความร้อนก็จะถูกพัดนำเข้ามา พัดแทรกจากลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจะพัดนำเข้ามาบริเวณพื้นที่ประเทศไทย บวกกับในบางส่วนที่มีความชื้นถูกพัดนำเข้ามาด้วย ก็จะเกิดฝนฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ แต่ในช่วงนี้ยังไม่เน้นนะครับ เพราะปัจจัยยังมีไม่มากบวกกับในด้านของอากาศหนาวเพิ่งถอยกลับไปนะครับ ก็ยังคงหลงเหลืออากาศหนาวเย็นอยู่ และไม่มีปัจจัยที่จะแผ่ลงมาปะทะ และในช่วงที่ 17 จนถึง 24 กุมภาพันธ์ จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นนะครับ ในช่วงแรก 17-20 กุมภาพันธ์ ในด้านของมวลอากาศเย็น จะถอยกลับไปอย่างชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ดังนั้นการพัดนำความชื้นจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำเข้ามา ก็จะมีความชื้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ มวลอากาศเย็นเริ่มถอยออกไปห่างเรื่อยๆ ดังนั้นความชื้นที่ถูกพัดนำเข้ามาก็ทำให้มีฝนเข้ามาด้วย บริเวณอีสานทางตอนล่างและภาคตะวันออก หลังจากนั้น 21 กุมภาพันธ์ถึง 24 กุมภาพันธ์ จะมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปกคลุม บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และจะมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดแทรกนำความชื้นเข้ามาปกคลุมทำให้เกิดแนวปะทะอากาศ เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกเข้ามาในบางพื้นที่ ก็เป็นช่วงย่อมๆนะครับ หลังจากที่มีฝนฟ้าคะนองเข้ามา บริเวณพื้นที่ประเทศไทย โดยเฉพาะภาคอีสานก็จะมีอากาศเย็นลงนะครับในบางพื้นที่ ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด โมเดลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่นะครับ ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 13-14 กุมภาพันธ์ 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ บริเวณพื้นที่ประเทศไทย ทางตอนบน อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-3 องศา แต่ในช่วงนี้ยังคงมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า อากาศร้อนในตอนกลางวัน ยอดดอยมีอากาศหนาวอากาศหนาวจัด ยอดภูมีอากาศหนาว เนื่องจากความกดอากาศสูงเหนือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุม เริ่มอ่อนกำลังลง ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทย ดูแลสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง อากาศเย็นในตอนเช้า อากาศร้อนในตอนกลางวัน และระวังอันตรายจากอัคคีภัยเนื่องจากอากาศที่แห้ง สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้อ่อนกำลังลง ทำให้คลื่นลมมีกำลังอ่อนเช่นกันนะครับ ทั้งทะเลอ่าวไทยและอันดามันคลื่นสูง 1 เมตร ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ บริเวณอ่าวไทยทางตอนล่าง ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นและจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-2 องศา จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 16-20 องศา และสูงสุด 34-37 องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด น้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 5-15 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-3 องศา อากาศร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 16-20 องศา และสูงสุด 34-37 องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-2 องศา ร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 18-21 องศา และสูงสุด 35-37 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่งอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-2 องศา ร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศา และสูงสุด 34-37 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น 1-2 องศา ร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศา และสูงสุด 36-38 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก อากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศา และสูงสุด 32-35 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันจะมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศา และสูงสุด 33-36 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ